พี่ก็ว่ามันจะจริงเหรอ
สวัสดีค่ะพี่สาวพี่สาว
ค่ะ
แนะนำตัวให้ฟังสักนิดได้ไหมคะ
ค่ะ ชื่อภาลิณี ขวัญแก้วนะคะ ทำงานอยู่ที่ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์ชำนาญการค่ะ พี่ก็ทำงานตั้งแต่ปี สี่สิบ
อืม
ค่ะ ก็ เริ่มบรรจุเนี่ยก็อยู่ห้องเป่าแก้ว สอนนิสิตวิชาเคมีเชิงฟิสิกส์ แล้วก็อยู่ต่อมาก็ได้ทำพัสดุเครื่องแก้ว และแล้วก็ต่อมาก็มาดูแลห้องปฏิบัติการเคมีทั่วไปค่ะ ในสำหรับของหน่วยงานเนี่ยเขาจะมีระบบ การทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเขาจะมีระบบอยู่นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการทำงานของพี่ก็คือจะเป็นคน ลงเนาะ คือเอาง่ายๆถ้ามีใต้โต๊ะอะไรพี่ก็ไม่รับเลย มีตู้เย็นมีอะไรมาแล้วพี่ก็บอกว่าอ๋อไม่รับค่ะอะไรเงี้ยซึ่งก็ทำให้คนเหล่านั้นน่ะเขาก็ไม่กล้าที่จะเข้ามาหาเรา โดยที่เรายึดมั่นว่าสิ่งนี้ คือพี่เป็นคนปฏิบัติธรรมมาแล้วตั้งแต่เด็กๆเนาะแล้วแล้วมันหล่อหลอมทั้งครอบครัว
ค่ะ
เหมือนคุณแม่คุณพ่อก็จะบอกว่าเราจะของคนอื่นน่ะเราจะไม่เอา จะจะจะเป็นแบบนี้ตลอด เหมือนเหมือนกับว่าศีลห้าเราต้องครบอ่ะ
อืม
คุณแม่คุณพ่อก็จะเล่าให้ฟัง คุณพ่อเสียอายุสิบแปดปีก็เริ่ม ท่องบทสวดน้ำกรวดน้ำอ่ะได้ แล้วก็ปฏิบัติมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาแต่งงานแล้วก็ได้ไป
อืม
วัดอัมพวันหลวงพ่อจรัญ เจ็ดวันก็รู้วิบากกรรมอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าทั้งสองก็ยังทำงานแล้วก็มีลูกสองคน คนโตก็เป็นเทรนเนอร์จบวิทยาศาสตร์การกีฬาเขาก็เรียนดีอยู่นะคะเขาเรียนศาสตร์ที่เกษตร
อืม
แล้วก็คนเล็กก็วิศวะคอมถามว่าสองคนนี้
อืม
ก็ปฏิบัติธรรมตอนนี้สามีก็บวชอยู่วัดป่าภูริทัตตปฏิปทารามของหลวงปู่เจี๊ยะนะคะจริงๆท่านบวชแค่แปดวันนะคะให้ในหลวงรัชกาลที่เก้าแต่ก็คือจนบัดนี้ท่านก็บอกว่าเออดูแล ลูกไปนะเดี๋ยวเธอค่อยตามเรามาอะไรเงี้ย ปกติพี่เนี่ยจะติดสมาธิมาตั้งแต่ เอ่อปีสี่ศูนย์นะคิดดู
เป็นยังไงคะติดสมาธิ
คือเหมือนกับว่าพอเรานั่งไปใช่ไหมเราไปต่อไม่ได้พอพุทโธมันหายแล้วเนี่ยเราก็พิจารณากายในกายจิตในจิตธรรมในธรรมแล้วก็พิจารณาอสุภะใช่ไหมพิจารณาอสุภะพิจารณาเนี่ยแต่เราไม่มีครูบาอาจารย์กว่ากว่าจะรู้ก็ต้องไปวัดป่าไปหาหลวงปู่แล้วก็หลวงปู่บอกว่าให้พิจารณากลับไปกลับมาเงี้ยให้ดูทั่วกายเงี้ยแต่มันมันก็จบลงแค่นั้นแล้วจะไปต่อยังไง แล้วแล้วเห็นกายแล้วแล้วยังไงต่ออะไรเงี้ยคือไปไม่ถูกอ่ะ แต่พอมาเจอพระอาจารย์มันคลิกมันคลิกคือไม่ต้องขนาดนั้นเลยอ่ะ มันมันต้องมาทำเองอะค่ะน้องฝน
ก็คือไม่ได้ต้องไปหาอะไรในสมาธิ
ไม่ต้องไม่ต้องเลยอ่ะแค่แบบรู้สึกตัว พี่ว่ามันเป็นโครงการที่ดีมากเลยแล้วก็พี่ต่อไปนี้เราก็เป็นรุ่นหกสิบเก้ารุ่นพอดีพระอาจารย์ตั้งชื่อให้รุ่นพอดีคอร์สเนี้ยมันมันกลั่นกลั่นกรองแล้วก็ความคิดความอ่านให้เขาเข้าใจลึกซึ้งเพราะว่าพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยสอนอยู่แล้วว่าไม่ให้เรา อ่ามันมีศีลเป็นตัวกำกับอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบุคคลนั้นต้องระลึกได้ว่าสิ่งนี้ ทำไปแล้วจะเกิดผลอย่างไรทั้งต่อตนเองต่อผู้อื่นและก็ต่อหน่วยงานใช่ไหมคะ ต่อตนเองก็คือถ้าเขาจับได้ว่าเราทุจริตคอร์รัปชันก็ทำให้ตัวเองครอบครัวเดือดร้อนหรือบางทีถ้าทำด้วยกันกับเพื่อนเพื่อนก็เดือดร้อนแล้วองค์กรก็เหมือนกันก็เดือดร้อนกัน ประเทศชาติเราก็ยิ่งจะแย่ลงทุกวันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะคือจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นที่ว่าทำยังไงก็ได้ให้คนระลึกรู้ว่าสิ่งนี้ไม่ควรทำสิ่งนี้ควรทำเพื่อให้สังคมอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขแล้วก็ การทุจริตคอร์รัปชันของเราก็จะลดลงใช่ไหมคะ
ค่ะ
การปฏิบัติของพี่วันแรกเนี่ยความรู้สึกของพี่ก็คือพอมาถึง เอ่อเราก็ได้เห็นบรรยากาศเนาะซึ่งบรรยากาศแบบนี้เราชอบมันสงบร่มรื่นมาก จากนั้น พอพี่อ่ะพี่เป็นคนชอบทางเดินจงกรมเป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่าความรู้สึกตัวความรู้สึกตัวนี่มันคือสัมปชัญญะนะคะ ซึ่งพี่เนี่ยไม่เคยทำมาก่อนเลย ได้ได้แต่รู้ว่าน้องชมพู่บอกสิบสี่จังหวะนะให้ทำอย่างเงี้ยนะทำแล้วเรารู้สึกตัวก็งงงมันคืออะไรเนาะเนาะก็ก็ไม่เข้าใจเนาะแต่พอพระอาจารย์สอนแล้วก็เราทำอ่ะเป็นอัตโนมัติอ่ะแบบเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยมันรู้สึกดีมากเลยนอนคืนแรกมันแผ่ซ่านไปทั้งกายเลย นะคะแล้วก็ที่พักอะไรเนี่ยมันมันเหมือนแบบว่าเราชอบธรรมชาติอยู่แล้ว มีห้องน้ำมีอะไรมีทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคือสัมปายะแต่ไม่ถึงกับลำบากนะคะสำหรับนักภาวนานะคะ แล้วก็ตอนเช้าบรรยากาศดีมากเลยคือได้เดินชมทุ่งนาบรรยากาศแบบ เอ่อ ดูนกดูไม้ดอกไม้ริมทางอะไรที่ตอนเด็กๆอ่ะเราเคยเห็นนะมันกลับภาพมาให้เราเห็นอีกครั้ง
ค่ะ
มันเป็นความสดชื่นนะน้องฝน
อืม
ถ้าถ้าบางครั้งก็คิดว่า อุ๊ย ทำไมต้องมาเดินร้อนๆแบบนี้ด้วย อันนี้เขาบอกว่าเอออยู่เถอะกลับบ้านดีกว่าอะไรเงี้ยมันก็จะมีจิตอ่ะมันคิดไปแล้วอ่ะแต่เราไม่สนใจไง
อืม
เพราะว่าถ้าเราสนใจเราก็ไม่สามารถที่จะผ่านโค้ดนี้ได้หรอกเพราะว่าแต่ละคนอ่ะทุกแล้วแล้วเวลาเราเดินไปเพื่อนที่ภาวนาเขาก็ทำแม่ชงแม่แม่ชี
ค่ะ
แล้วก็เพื่อนที่ภาวนาทุกคนก็อยู่ทางขนาดอยู่ใกล้กันก็ไม่มีคนคุยกันนะคะ ก็คือทุกคนก็คือทำหน้าที่ของตัวเองเพราะว่าทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน สิ่งที่พี่สัมผัสได้เลยคือสุขภาพพี่เพราะพี่ผ่าตัดไทรอยด์เมื่อตอนโควิด ปี สองพันสิบเก้า เนาะ ช่วงนั้นพี่รู้สึกอ่อนเพลียมากเลยแต่พี่มาเดินจงกรมนะคะ ที่นี่เช้ากับตอนบ่ายหลังจากอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ความรู้สึกตัวของพี่เนี่ยมันทุกอนูในเซลล์อะถ้าเราเราเรียนวิทยาศาสตร์เราจะรู้เลยว่าในเซลล์ทุกเซลล์ของเราเนี่ยคือมันซาบซ่านระยิบระยับเลยอะ แล้วแล้วความรู้สึกตัวของเราน่ะมันทำให้สมองเราสดชื่นเพราะว่า ตามองไกลใจรู้เท้าเนี่ยค่ะเท้าที่เราสัมผัสแตะไปไม่ว่าจะเป็นพื้นพื้นพื้นทางเดินจงกรมจะเป็นทางเอ่อพื้นนิ่มหรือแม้กระทั่งที่พระอาจารย์พาเดินไปเนี่ยมันคือสติทั้งหมดความรู้สึกตัวคือสัมปชัญญะ
ค่ะ เวลาบอกว่ารู้สึกตัวแล้วพูดถึงเท้า คือรู้ยังไงคะพี่สาว
รู้คือความรู้สึกความความรู้สึกเมื่อก่อนเวลาเราเดินเราก็จะเดินแบบชับชับชับใช่ไหมแต่นี่การเดินอ่ะมันเดินอย่างแบบว่า เอ่อ กะท่วงท่าทำนองการเดินเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับคนทั่วทั่วไปที่เดินเราจะเดินอย่างมีสติแล้วทุกก้าวทุกย่างอ่ะมันทำให้เกิดสมาธิ อันนี้คือพี่สัมผัสได้วันนี้ด้วยนะวันนี้ก็บอกแม่เจี๊ยบว่าอ๋อหนูรู้แล้วว่าจริงๆไม่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเรานั่งสมาธิอย่างเดียวการนั่งสมาธิก็ถูกแต่การเดินจงกรมแล้วเกิดสมาธิ มันทำให้ทั่วร่างกายเนี่ย เขาเรียกว่าสับเนี่ยทั่วเลยอ่ะมันมันมันอาบเหงื่อค่ะพี่สัมผัสแบบนี้ได้เลย คือตอนที่เรายังไม่มีพื้นฐานน่ะเรายังไม่ได้พบครูบาอาจารย์น่ะมันไม่ได้ต่อให้เราดูคลิปดูอะไรเงี้ยบางคนน่ะ ดูคลิปดู YouTube ถามว่าพี่ฟังพระอาจารย์ใหญ่กับพระอาจารย์ฤทธิ์นะแต่ก็คือได้แต่ติดตามและฟังแต่ถ้ามาที่นี่อะค่ะมาที่นี่มาปฏิบัติที่นี่ต้องเจ็ดวันสามวันนี่ก็ที่ว่ายังไม่ได้อะไรเจ็ดวันนี่คือเห็นผลแน่นอน มาคอร์สนี้ได้เลยค่ะ
นะ
ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะพี่สาวเนี่ยนะ ป่วยทุกโรคนะเมื่อก่อนน่ะ เออ เขาบอกเออน้ำตาลสูง เพราะว่าเราอายุมากแล้ว เนี่ยเอ่อหมอลดยาแคลเซียม หมอก็ลดยา คือจากการปฏิบัติของพี่เนาะ ลองมาสัมผัสเลยค่ะ นอกจากสุขภาพแล้วยังมีอะไรดีๆอีกเยอะเลย พี่เนี่ยนะ พี่เนี่ย ค้นหามาหมดทุกวิธีแล้วที่จะแบบว่าให้มันแบบว่าลัดตัดตรงอ่ะ พี่เนี่ยแหละ ตอนแรกพี่ก็ว่ามันจะจริงแล้ว แต่ต้องมาสัมผัสเองอ่ะเนาะ คือไอ้ความคิดเก่าๆความคิดครูบาอาจารย์นะ พี่ขอยกตั้งไว้ทุกท่านดีหมดนะ ทุกท่านที่ที่เราปฏิบัติมาแล้ว เราสามารถที่จะเอามาใช้เอามาคลิกได้ แต่อันนี้ ความรู้สึกของพี่คือ พี่ศรัทธาเลยแหละ บอกได้เลยว่าศรัทธาแล้วก็คิดเลยว่าฉันรู้ทางของฉันแล้วที่จะไม่ต้องเกิดอ่ะ
เสียเวลาเพราะอะไรพี่สาว
เสียเวลาเพราะว่าเรายังไปคิดอยู่ เรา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 คิดเยอะอ่ะ ไม่ต้องคิดเยอะเพราะพี่สาวคิดเยอะมาก่อน พี่สาวก็คิดเยอะ อุ้ยไม่ไม่หรอกวัดป่ากลัวอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยคิด คือคือพี่ผ่านการคิดมาก่อน ผ่านตัวทิฏฐิมาก่อน ทิฏฐิมานะมาก่อน เพราะฉะนั้นน่ะ อืม ใครก็แล้วแต่น่ะ พี่คิดว่าเราเก่งคนเดียว เราเก่งที่สุด เราเก่งกว่าคนอื่นน่ะ ใครไม่มีใครเก่งกว่าเราแล้ว นี่แหละ ถ้าเราคิดแบบนี้คือจบ จบจริงๆ เพราะความคิดเราเนี่ย เหมือนแบบว่าถ้าเราตัดตัวความคิดแล้วอยู่แบบสบายๆ ซื่อๆ ใจ ตามองไกลใจรู้เท้า คำนี้ค่ะ คำนี้มันมีความหมายกับพี่มากเลย พี่สามารถทำอะไรได้หลายอย่าง คือไม่ไปเพ่ง เพราะพี่เนี่ยเพ่งจนปวดหัว ความคิดนี่แหละ เพ่ง เพ่งแล้วก็อู้เนี่ย ฉันจะทำอันนี้นะ ฉันจะทำอันนู้นนะ ฉันจะต้องเก็บเงินได้ได้เท่านั้นนะ แล้วก็ไปภาวนา คิดถึงขนาดนี้พี่
ค่ะ
น้องฝนเชื่อไหม คิดว่า แต่นี่ไม่ต้องคิดแล้วค่ะ มาเลย เชื่อพี่ ถ้าใครที่ค้นหาโมกขธรรมนะคะ พี่สาวเจอแล้ว เจอแล้วจริงๆค่ะ แล้วก็อยากบอกทุกคนว่า คนที่มีบุญเนาะ ก็จะได้มาเจอกันค่ะ พี่สาวก็จะมาช่วงปิดเทอมนะคะ กับวันเกิด วันนี้ก็ขอให้ทุกคนเจริญในธรรม มีดวงตาเห็นธรรมกันทุกคนนะคะ ถึงนิพพานกันด้วยนะคะ สาธุค่ะ
สาธุค่ะขอบคุณ